สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม
พ่อน้องใบเตยครับ
เมื่อนี้ <laughs> เปลี่ยนลุคใหม่ครับผม มาอยู่ในห้องเฮ็ดงานนะครับเมื่อนี้ให้พ่อใบเตยจวดงานให้ ขอโชว์เสียงสักหน่อย โอเคแล้วมาใส่กีตาร์ให้นะครับใส่กีตาร์ให้จักนิดหน่อยหนึ่ง ไปเลย
เอาไปบ่
ไหนเนาะ อ้าวไป้า ยาว นี่ยาวเลยคอร์ดเดียว ไปยาวได้บัดนี้ ไป ใส่กันน้ำมาหากินครับ ไปเรื่อยๆคอร์ดเดียวสอดแจ้งมาเนี่ย <laughs> อันนี้เพลงเฮ็ดมื้อเช้าครับตอนนี้ขั้นตอนใส่ดนตรีสดนะครับ แซกเป่าเรียบร้อยแล้ว เสียงแซกกำลังเยี่ยม โอเคอ่ะแค่นี้ก็ก๊อปไปจบเพลงเดี๋ยวไปเบิ่งที่ตัวสุดท้าย เพราะว่าจะได้ลากยาว ตัวสุดท้ายสุด ตัวนี้พอดีเห็นมาฮอดบางนี่ละลากยาวคือเขาเด้อ นี่นะ อ่ะเอามาตั้งแต่ intro เด้อวนโกด้า กองโซโล่ส่งเราเขาเลย เยี่ยม จบครับเพลงนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ละ สิ่งละเล็ก สิ่งละอย่างละอัน สิ่งละอันพันละน้อยนะครับ ก็กลายมาเป็นเพลงนะครับ จบไปหนึ่งเพลงสำหรับงานมื้อนี้เนาะครับผม จวดๆ กันเลยครับ สบายต่อใจ ดีต่อใจ <laughs> ธุรกิจครอบครัวครับผม ครอบครัวอีหลีนะครับผม ก็เว้าพื้นว่าเล่นได้บ่ พ่อใบเตยก็เคยเป็นมือโซโล่ มือพิณ เป็นหัวหน้าวงโปงลางตั้งแต่เรียนอยู่ ม.2 ม.3 เนาะ ม.2 ม.3 ของโรงเรียนหนองสำโรงนะครับผม กีตาร์ตัวนี้ก็กีตาร์ของเขาเด้นี่ครับนี่ กีตาร์เฟนเดอร์ตัวนี้ก็กีตาร์ของพ่อใบเตยนะ <laughs> เล่นตั้งแต่
ไม่ได้เจอกัน
เล่น
17 18 ปีครับ
<laughs> เล่นมาตั้งแต่น้อยพุ่นแล้วครับ ตัวนี้ก็คือพากันเอาไปเล่นวงเล่นสตริง เคยไปเล่นนำอันวงลำซิ่งเนาะ วงหมอลำซิ่ง <laughs> ผู้สาวหุ่มขนาดนี้ <laughs> ตอนนั้นเป็นบ่าวน้อยเด้ ไปกับพ่อ
ไปนำจารย์สะอาดนี่ก็เอาไปเล่น เอาไปเล่น
ก็ผ่านเวทีแหน่อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่บายมาก
17 18 ปี
บ่ได้บาย บ่ได้จับนะครับ ก็คือจั่งผมเคยบอกล่ะว่า การที่เฮาจะมา คือจั่งเฮาขี่จักรยานเป็นแล้ว เฮาบ่ต้องย้านล้มนะครับ ก็คือถึงจะล้มก็ล้ม ล้มบ่กี่ครั้งครับ ฟื้นได้คือเก่านะครับ ของเก่ามันก็ย่อมมาคือเก่านะครับ ของที่เฮาเคยจับเคยบายนะครับผม ก็เป็นคลิปเล็กๆ น้อยๆ นะครับ สำหรับคลิปพ่อลูกลุยงานกันนะครับ เนี่ย <laughs> ก็อยู่ในกำนันแย้ม ถ้าว่าเขาอยู่นี่ก็อยู่ในรับตำแหน่ง เอิ้นว่านักบินเนาะ กัปตัน <laughs> เป็นกัปตันใส่ ควบคุมอยู่กับนี่นะครับ ทุกอย่างทุกเพลงที่ผมเฮ็ดอยู่ในที่นี่ต้องสำเร็จนะครับ ก็คือให้สำเร็จสมบูรณ์แบบออกจากที่นี่ แล้วก็ไปลงสู่ YouTube ลงสู่MV สู่หยังเรียบร้อยนะครับ ทุกขั้นตอนเสร็จจากที่นี่ จากผมนะครับ ทั้งเบิดนะครับ ในแต่ละผลงานเพลงที่เฮ็ดจากหม่องนี้ มื้อวานก็ตอนไปซื้อปลาก็นนท์พลเยี่ยมเนาะ นนท์พลเยี่ยมก็โทรมา ก็
เฮ็ดงานนำกันมาหลายปีนะ
เฮ็ดงานนำกันมาก็ตั้งแต่ยังอยู่ในอาร์สยามอยู่ ก็มาร้องอยู่นี่ก็หลายเพลงนะครับ หลายผลงานเพลงคือกัน แต่ว่าก็บ่เกิดเนาะ บ่ติดนะครับผม ก็พอหาอยู่หากินได้ เอ้า สำหรับมื้อนี้ ดีต่อใจ กี่นาทีเลยเนี่ย มีอะไรฝากไหม
ครับ บ่มีหยังฝาก ฝากติดตามช่องนะครับ
ฝากติดตามช่อง
ของใบเตยคนอุดรกับนายแซคคนอุดรนะครับผม
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์แหน่เด้อครับผม
ฝากดู ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อครับผม ครอบครัวของเฮาเนาะ จากสองพ่อลูกเนาะครับ สองพ่อลูก พ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ในขณะนี้เนาะ <laughs> ซอยกันทำมาหากินนะครับ ออกจากห้องนี้ก็เข้าสวนนะครับ ออกจากสวนก็เข้าห้องนี้ ออกจากห้องนี้ก็จั่งใดเฮาก็บ่มีอิหยังขาดอิหยัง ขาดตกบกพร่องอิหยัง พอหาเงินได้แหน่ ส่วนมากการที่หาเงินส่วนมากนี่จะหาเงินได้จากห้องนี้นะครับ จากห้องนี้ที่เป็นตัวเงิน พอเฮามีทุนมีนั่นมีนี่แล้วก็คิดหาแนวเฮาสิเอาหยังต่อหำ เฮาสิซื้อหยังต่อ ในด้านการเกษตรครับ ช่วงนี้กำลังเฮ็ดการเกษตร กำลังจะเฮ็ดตู้เย็นข้างบ้านเนาะครับผม ให้ข้างบ้านน้อยๆของเฮาเนี่ย ให้มันเป็นแหล่งของอยู่ของกินนะครับผม ให้เป็นของอยู่ของกินซะก่อน ของอยู่ของกินเจ้าของ จั่งค่อยสิคิดยาวไปถึงการขาย แต่ว่าก็คิดไว้อยู่นะครับ
คิดเผื่ออนาคตไว้ เผื่อมันขยายมาก็มันอาจจะเป็นผลที่ดี แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงศึกษานะครับผม
ศึกษา
ศึกษานิสัยของเขา
ค่อยเฮ็ดค่อยไงนะครับ เฮ็ดกินเจ้าของซะก่อน คันว่าเจ้าของกินแซ่บซะก่อนเด้ จั่งค่อยสิกล้าขายให้ผู้อื่น
สิพาลาวซิมบักหอย
<laughs> บักหอยนี่คงจะเอาให้มื้อเดียวมาก่อน แล้วก็อีกมื้อนี้วันที่ 11 แล้ว มื้ออื่น มื้ออื่นนะครับ มาเดี่ยวก็สิมา ก็บ่รู้ว่าสิมาตอน คงจะเป็นตอนเที่ยงตอนบ่าย
เที่ยงตอนบ่าย
ครับ ตอนบ่ายก็คงจะฮอดนะครับ ก็จะมากินก้อยกินจุนำกัน เนื้อมาพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เท่าใดนี่ โอ้ เที่ยงแล้วตอนนี้
<laughs> ได้หิว
มันบึดเดียวเด้ครับ บึดเดียว บึดเดียว ในเวลาแต่ละนาที แต่ละชั่วโมง มันคราวเดียว คราวเดียว อันนี้ว่าสิเฮ็ดง่ายๆ มันก็บ่ง่ายเด้ครับ สำหรับเฮ็ดเพลงนะครับ มันก็คานั่นคานี่ สิ่งนั่นสิ่งนี้แหน่ ดนตรีว่ามันจักชิ้นนะครับ ดนตรีจักชิ้นกว่ามันสิจบแต่ละเพลง แล้วก็แต่ละชิ้นกว่ามันสิได้ก็บ่แม่นสุกเอาเผากิน ก็คือเฮาต้องเฮ็ดให้มันอย่างดีเนาะ เอ้า ก็พอดีพองามสำหรับคลิปนี้เนาะ <laughs> พอหอมปากหอมคอ พ่อใบเตยก็ทำงานในด้านเพลงได้เนาะครับผม
ได้อยู่ครับ
นี่ ต่อไปนี่แหละครับ ผมคาดหวังไว้นะครับ คาดหวังว่าจะให้ลูกนี่แหละมาเป็นตัวแทนผม ถ้ารายการปุ๋ยปลานิลทองผมจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลย ก็คือปล่อยเขาลุยบินเดี่ยวเลยนะครับ ในด้านการบันทึกเสียงรายการวิทยุ แต่ว่าส่วนเพลง คงจะเป็นพ่อเป็นผู้ arrange นะครับ arrange แล้วก็เขียนคอร์ด เขียนคอร์ดให้แล้วเขียนคอร์ดให้แล้วก็มาเล่นให้นะครับ มาเล่นตามซะก่อนเพื่อให้มันคอยซึมซึมซึมซับไปเทื่อละหน่อยคือจั่งฟองน้ำนี่แหละครับ คอยซึมซับเดี๋ยวมันก็เต็มเดี๋ยวมันก็ถึง จุดที่ว่าโอเคจุดที่พอใจนะครับผม คือน้ำซึมบ่อทรายคอยซึมไปทีละหน่อยเดี๋ยวมันก็เต็มบ่อเนาะ ถ้าใจฮ้อนโอ้ยมันก็ยังไหลซ่าแท้ อันนั้นบ่ได้บาดนี้แต่ว่าโอ้เอ้าปล่อยมันคอยซึมเดี๋ยวมันก็เต็มเองนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ อีกหนึ่งมุมมองอีกหนึ่งบรรยากาศสำหรับ กูกับหลานน้อยครับผมพร้อมกับพ่อใบเตยนะครับสาวน้อยหลานน้อยเล่นอยู่ข้างนอก <laughs> เอาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ